คนเราสามารถเดินข้ามถนนกี่รอบเนี่ย คุณข้ามถนนกี่รอบแล้วคะ
ห้าแล้วไอ้เหี้ยรถจะชนอยู่แล้ว
กี่รอบแล้วครับ
คุณข้ามถนนกี่รอบแล้วคะ
พ่อครับ ข้ามมาหน่อยเร็ว
คุณพ่อ
สิบเก้าวิพ่อ พ่อข้ามมาเร็ว
ข้ามมาพ่อเอ้ย bye bye หน่อยไหมเออ
เดี๋ยวก็ข้ามกลับอีกเนี่ย
หาเสียงอยู่
อ๋อเสร็จแล้วมือเราจะไปข้ามตัวอื่นบ้างดิ
พี่อาจไม่มาล่ะ แยกนี้นะคะ คนสามารถข้ามถนนได้เป็นสิบครั้งค่ะไอ้นี่ข้ามจนง่วงแล้วเนี่ยข้ามจนหลับแล้วเนี่ย
ยังไม่ข้ามเลย ไปเร็ว ไปเลย ไปเลย คุณหันหลังแล้วก็วิ่งไปเลยนะ โอเคนะ ไป ไปเร็วหันหลังวิ่ง
รอบที่เจ็ดทำไม
ฮะ
อ้าวคุณไม่ได้ถ่ายเขาเหรออ้าวไม่ถามอ่ะ
เดินมาดิ ไปเลยครับ
วิ่งไปเจ็ดรอบแล้วเนี่ยแยกนะ เดี๋ยวรอฝั่งมันมา.